ารจากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสิริพรสวัสดีค่ะ
ราคาทองคำวันนี้เราก็ยังคงได้เห็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะคะ
ค่ะ ก็เริ่มปรับขึ้นมานะคะในในวันนี้แล้วก็รอข่าวคืนนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ต้องติดตามสำหรับนักลงทุนทองคำนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของเอ่อประเด็นของกรีซเองนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วทาง อี ยู จะมีการเอ่อให้ทางกรีซเองปล่อยกู้รอบสองหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าออกมาข่าวดีเนี่ยก็น่าจะยังทำให้ยูโรปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาทองคำเองก็น่าจะปรับตัวขึ้นตามค่ะ แต่ว่าถ้าผิดผิดโผนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้ยูโรย่อลงทองคำก็มีโอกาสในการย่อลง
ค่ะ
แต่ว่าดูโดยรวมแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะน่าจะเอ่ออนุมัติในการปล่อยกู้ค่ะ
อืม น่าจะได้เห็นปัจจัยบวกนะคะแต่ว่า
ค่ะ น่าจะค่อนข้างได้เห็นปัจจัยบวกค่ะ
ค่ะแต่ว่าต้องติดตามในคืนนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเวลาไทยเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มเราได้รับทราบกันแล้ว
ค่ะ ประมาณห้าทุ่มค่ะ
ห้าทุ่มได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของราคาน้ำมันเองค่ะวันนี้เองก็มีทิศทางขาขึ้นเหมือนกันส่งผลผลักดันราคาทองคำใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ส่งผลบ้างเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าประเด็นตอนนี้ยังไปให้น้ำหนักของทางยุโรปมากกว่านะคะ ยกเว้นว่าน้ำมันจะมีการพุ่งแรงๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างเอ่อ
อืม
ล่าสุดเองนะคะ ทางอิหร่านก็ได้มีการพูดถึงว่าจะขยายโรงงานผลิตนิวเคลียร์ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็
อืม
น่าจะส่งผลที่เป็นผลบวกกับราคาน้ำมันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวราคาทองคำด้วยเหมือนกัน
นะคะอู้วันนี้มีอีกปัจจัยหนึ่งค่ะธนาคารกลางจีนเองก็มีการประกาศลดสัดส่วนการการสำรองเงินฝากธนาคารพาณิชย์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวหลักเลยที่ทำให้ช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็ทำให้ค่าเงินยูโรกับตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะว่าเอ่อเมื่อไม่นานนี้ที่ทางจีนออกมาพูดว่าจะสนับสนุนในเรื่องของการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของทางยุโรปใช่ไหมคะและหลังจากที่มีการลดสัดส่วนสำรองเงินของธนาคารพาณิชย์ของทางจีนเองนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็เลยทำให้มีเงินเหลือเข้ามาในระบบอยู่ประมาณ สี่แสนล้านหยวนหรือตกประมาณหกหมื่น
อือหือ
หกหมื่น กว่าล้านเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
นักลงทุนเลยเชื่อว่าเงินก้อนนี้จะกลับเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลของทางยุโรปเอง
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของทองคำเอง ก็เลยทำให้ตัวค่าเงินยูโรเนี่ยดีดตัวขึ้นมาในเช้าวันนี้รวมทั้งทองคำด้วยเหมือนกันค่ะ
นะคะสุดท้ายนี้ขอเรื่องแนวรับแนวต้านแล้วก็กลยุทธ์ในคืนนี้สักหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับคืนนี้เนี่ยเรามองว่าเอ่อหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นหลังจากที่ประกาศในตอนห้าทุ่มคืนนี้นะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนี้เราเชื่อว่าในระหว่างนี้น่าจะยังนิ่งๆอยู่
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของทางสหรัฐอเมริกานะคะ
อือหือ อืมค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะทำให้ราคาทองคำไม่ได้ขยับมากเท่าไหร่นักนะคะ
น่าจะต้องรอข่าวก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องรอข่าวก่อน แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมีอยู่ แล้วก็จังหวะเข้าซื้อเนี่ยก็เริ่มทยอยสะสมได้ตั้งแต่ระดับ
อือหือ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
แถวนี้ก็เริ่มสะสมได้ค่ะ
นะคะแนวรับแนวต้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ สำหรับคืนนี้เองนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นะคะขอบคุณมากนะคะคุณทิพา
ค่ะ คุณสิริพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ค่ะคือ